วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายนนี้ สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมเยี่ยมชมนิทรรศการวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทาน ครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นิทรรศการเสมือนจริง Virtual Exhibition ภายใต้แนวความคิด อาร์ ไอ ดี Team สานพลังน้ำเป็นหนึ่งเพื่อทุกคน โดยท่านสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ได้ สอง ช่องทาง คือ พิมพ์คำว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีกรมชลประทาน ผ่านทางช่องค้นหา Google เว็บไซต์ Browser Safari จากทางมือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ของท่านเอง หรืออีกหนึ่งช่องทางคือสแกน คิว อาร์ Code จากป้ายงานของเราเพื่อง่ายต่อการค้นหาก็ได้นะคะ เมื่อเริ่มทำการค้นหาเรียบร้อยแล้ว เรามาดู เจ็ด ขั้นตอนเข้าชมสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด กันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ หนึ่งหนึ่งเก้า year dot rid dot go dot th จากช่องทางที่ท่านเลือกเมื่อสักครู่นี้ ขั้นตอนที่ สอง กดปุ่มลงทะเบียน เพื่อลุ้นรับของรางวัลจากทางกรมชลประทาน และเข้าชมนิทรรศการเพื่อท่องโลกเสมือนจริงไปกับเราค่ะ ขั้นตอนที่ สาม เลื่อนหาตัวเลือกเพื่อการท่องโลก โดยคลิกไปที่เข้าชมนิทรรศการ อาร์ ไอ ดี in Wonderland ขั้นตอนที่ สี่ นี้ท่านจะพบกับหมู่เกาะทั้ง สี่ โดยให้เลือกไปที่หมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ หรือมองหาแถบที่มีข้อความว่าเคียงข้างจัดการน้ำ จากนั้นก็คลิกเข้าไปเพื่อเยี่ยมชมนิทรรศการของสำนักงานชลประทานที่ หนึ่งถึงสิบเจ็ด ได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า คลิกปุ่มเยี่ยมชมนิทรรศการที่บูธสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด อยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อเข้าสู่บูธของสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด แล้ว ท่านจะพบกับโปสเตอร์นิทรรศการจำนวน สี่ แผ่น และคลิปวิดีโอจำนวน หนึ่ง คลิป เมื่อชมคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้ว กดกากบาทมุมขวาตรงนี้ เพื่อเข้าสู่หน้านิทรรศการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ต่อ จากนั้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายโดยคลิกไปที่ปุ่มกิจกรรม เพื่อลงทะเบียนตอบคำถามลุ้นรับของที่ระลึกจากทางสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ซึ่งในปีนี้เรามีพวงกุญแจชิคๆสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนใน สี่ร้อย ท่านแรก และหลังจากนั้นจะเป็นสมุดบันทึกเพิ่มพลังการทำงานที่รอให้ทุกท่านลุ้นรับไปเป็นเจ้าของกันนั่นเองค่ะ พลาดไม่ได้แล้ว สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายนนี้ ขอเชิญชวนทุกท่านมาท่องโลกวันเดอร์แลนด์กับกิจกรรมสุดว้าวจากทางกรมชลประทาน และหน่วยงานในสังกัด และลุ้นรับของที่ระลึกอีกมากมาย จากทางกรมชลประทานและสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ของเรา มาร่วมสนุกกับเรากันเยอะๆนะคะ